สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ชาววัวนะครับเนาะ มื้อนี้กลับมาพบมาพ้อกันคือเก่าครับ กับผมครับ กุ้งเจริญทรัพย์ วัวงามอีสานใต้นะครับเนาะ มื้อนี้ผมกุ้งเจริญทรัพย์กะสิมากับน้องหลาคนเดิมแล้วครับ มายืนเคียงงัวให้ พอให้พี่น้องได้เบิ่งว่างัวใหญ่ส่ำใด คนใหญ่ส่ำใด เปรียบเทียบความเป็นจริงเนาะครับเนาะ ก่อนการตัดสินใจซื้อขาย เอาความชัดเจนความถูกต้องมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง มื้อนี้ผมมีงัวสาวท้องนะครับเด้อ ท้อง KF31 มาให้พี่ให้น้องได้ชม ได้จับได้จองกัน ผู้ใดเพิ่นมักเพิ่นถืกตาถืกใจเนาะครับเนาะ เป็นวัวสาวท้อง KF31 เด้อครับเด้อ 3 ถึง 4 เดือน รับประกันท้องนะครับนะ ตัวนี้เป็นวัวสาวรับประกันท้องนะครับเด้อ <coughs> นี่ครับ ก็มีหลายตัวนะครับเนาะ ตัวนี้เพิ่นกะจอง โอ้ย มามุมนี้ก็งาม มุมพุ้นก็งามครับ เป็นงัวสาวท้องแรกเด้อครับเด้อ วัวสาวท้องแรกโครงสร้างใหญ่ ใหญ่ๆ สูงๆ หนาๆ ความสูงประมาณ 150 บวกๆ เด้อครับเด้อ บ่ต้องประมาณก็ได้ครับ 150 ครับเนาะ น้องหลาสูง 155 แม่นบ่ครับ 153 153 งัว 150 บวกอยู่แล้วครับ อ่ะ หันหน้ามาเป็นประเภทหน้าทางดังคมเนาะครับเนาะ งัวตัวนี้ คุ้นเชื่องบ่ได้ น้องหลาจับได้บายได้อยู่เนาะ
จับได้ค่ะ
จับได้บายได้ ปกติน้องหลาถ้างัวใหญ่ๆ เพิ่นสิบ่ค่อยเป็นเข้าไปจับดอก ยืนเคียงๆ ห่างๆ <laughs> แต่ตัวนี้เพิ่นก็เข้าจับให้ผม จับได้บายได้นะครับเนาะ <coughs> เป็นงัวสาวโครงสร้างใหญ่อีกโตครับ ที่น่านำไปพัฒนาเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ในคอกเด้อครับเด้อ พี่น้องท่านใดสนใจ มื้อนี้ผมสิบ่เว้าหลายนะครับนะ เปิดเลยครับ จวดจาดเลย จวดจาดสาว วัวสาวท้องแรก KF31 เปิดอยู่ที่ 85,000 85,000 นะครับเด้อ ราคานี่กะเป็นราคาขายเลยเด้อครับเด้อพี่น้อง บอกไว้ก่อน 85,000 ท้อง KF31 เป็นวัวสาวท้องแรก 3 ถึง 4 เดือน รับประกันท้องเลยครับเด้อ โอ้ครับ ช่วงนี้สิหาแต่แบบใหญ่ๆ ใหญ่ๆ อ่ะ น้องละ เปลี่ยนกันถือ นี่อายุหน่อยกว่าหมู่ สองตัวนั้นเป็นรุ่นใหญ่ ตัวนี้เป็นน้องสาวหลา
น้องสาวหลาเพิ่นว่า น้องสาวหลาอายุจักปีอ้าย
มานี่ มานี่ลูก มานี่ มานี่ เออ นี่ อ่ะ เปลี่ยนกันจับไมค์อีกบ่ อ่ะ จับไว้ให้อ้ายก่อนกะซั่น อ้ายสิบอกพี่บอกน้องเพิ่น
ปวดแขน เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
นะครับเด้อ ผมก็ให้น้องลาจับให้เบิ่งให้ชมใหม่ครับ ว่าสิให้น้องลาเว้าเพิ่นก็เจ็บคอมื้อนี้ เอาเด้อครับเด้อ สาวท้องแรก KF31 เปิดอยู่ที่ 85,000 นะครับเด้อขาย 85,000 ถ้าใครสนใจไผมักไผสิเอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกใหญ่ๆไส้ใหญ่ๆมักไส้ใหญ่ๆกะโทรเลยเด้อครับเด้อ 0622680039 ผมยินดีรับสายตลอด 24 ชั่วโมงนะครับเนาะ ใครที่จับจองก็โทรมาเลยครับ หรือสิมาเบิ่งตัวจริงก็ได้ครับ ที่บ้านหนองคำตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ บ้านหนองคำตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับเด้อ วันนี้เฮาสิมาไล่ลักษณะเด้อครับเด้อ เป็นงัวหนาไอ หนาทางดังคมเนาะครับเนาะจมูกโด่ง ดังคมครับนี่เบิ่งครับอ่ะ ดังคม ลำโตยาวครับ แข้งขายาวลำตัวยาว หลังตรง ถ่ายใหญ่เนาะครับเนาะ ถ่ายใหญ่ <coughs> มันนี่ นมนะครับเด้อ ถ้าผู้ใดสิตีก็ตีได้ครับ มันเป็นนมมีติ่งครับ ติ่งทอนิ้วมือนี่แหละครับ นิ้วก้อยนี่แหละครับ อีกติ่งหนึ่งเพิ่มมา เพิ่มติ่งมาอีกหนึ่งติ่งนะครับเด้อถ้าไผตีก็บ่เป็นหยังครับ แต่ผมบ่ตีเนาะครับเนาะ ผมก็เลี้ยงตามโครงสร้างเลี้ยงตามลักษณะ ความ เลี้ยงความโครงสร้างโครงใหญ่ เรื่องนมกับบ่เป็นหยังครับแห่งหลายเขาได้แห่งดี <laughs> ถ้าไผตีกะบ่เป็นหยังครับกับบ่ว่ากัน โอเคเนาะครับเนาะโครงสร้างใหญ่เน้นโครงสร้างใหญ่ครับ150บวกวัวสาว ท้องแรก KF31 รับประกันท้องเปิดอยู่ที่ 85,000 บาท สนใจโทรเลยนะครับ 0622680039 ถ้าพี่น้องมากพี่น้องสนใจก็โทรเลยครับ มื้อนี้ เป็นงัวโค้งใหญ่นะครับเด้อช่วงนี้สิเน้นงัวโค้งใหญ่ครับเพราะว่ามันคุ้มแก่การลงทุนเนาะพี่น้องเนาะวัวโค้งใหญ่นี่มันสามารถพัฒนา สามารถเอาบามันมาใส่เพื่อพัฒนาขยายกล้ามเนื้อโครงอันเนื้อหนัง เพราะว่าแม่มันกะนี่มันเป็นประเภทโครงสร้างใหญ่อยู่แล้วเนาะ เขาก็เอาเนื้อหนังบามันเขามาพา ตัวนี้เขามาพาให้เรียบร้อยครับ รับประกันท้องนะครับ ตัวนี้ นี่ครับเบิ่งหาง หางบ่ขี้ให้เด้อครับ หางงัวตัวนี้ จิ้มก็สวยครับ จิ้มสวยจิ้มใหญ่ดี นี่ครับหาง นะครับนมมันมีติ่งน้อยๆอยู่หันอีกติ่งหนึ่งอะครับ พี่น้อง ถ้าไผถือก็บ่เป็นหยังเด้อครับ ผมบ่ถือมันหนักเนาะ มื้อนี้ ผมก็สิพาพี่พาน้องมาเบิงคักๆครับนี่ท้ายใหญ่ดากใหญ่เด้อพี่น้อง เป็นงัวที่ ประเภทแดงดีท้ายใหญ่ดากใหญ่เนาะน้องหลาเนาะ อ๋อมีขี้กระตอดมองนี่ตรงนึงครับเด้อบอกพี่บอกน้องให้ชัดเจนครับ แต่บ่มีปัญหาดอกครับตัวนี้ที่เศร้าละ เดี๋ยวกระลุดออก ขี้กระตอดหนึ่งจุดนะครับนะ เดี๋ยวพี่น้องสิบ่สบายใจ เอาให้ชัดเจนไปเลยครับผม ความสูงก็ชัดเจนครับ เบิ่งน้องหลากับงัว ว่าคนงามแล้วงัวงามอีกวันนี้ <laughs> เว้าเล่นเว้าหัวไปได้ครับเด้อ อย่าถือสาผม บ่มีแนวเว้า ค่ำมาแลงมา มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งบราซิลครับ เป็นลูกกระทบเนาะ บ่แม่นบราซิล เป็นวัวที่ผ่ามาแล้วเด้อครับเด้อ ระหว่างบรามันกับบราซิลออกมาเป็นลูกกระทบลักษณะนี้แหละครับ คือถ้าได้ผ่าอีกรอบหนึ่งแฮ่งสิเป็นตาเบิ่งแฮงนะครับ นี่แหละ ก็คือได้ผ่าไปแล้วในท้องนี่รอบหนึ่ง เป็นวัวที่โครงสร้างใหญ่เนาะครับเนาะ ถืกบ่แพงช่วงนี้เน้นใหญ่ไว้ก่อนเด้อพี่น้อง
ยืนงาม
บุ้ย สั่งได้เนาะ สั่ง
ง่ายบอกง่าย
ปกติน้องหลานี่เพิ่นสิบ่ค่อยกล้าจับงัวใหญ่เด้อครับเด้อ เพิ่นสิยืนเคียงสิห่างๆ ถ้างัวใหญ่คุ้นปานใดก็สิยืนเคียงสิห่างๆ มีตัวนี้ได้จับ เอ้า โอเคเนาะครับเนาะ ถ้าตัวใดคุ้นอีหลีเพิ่นสิกล้าจับ มึงจะหางงามขนาดครับ เอานะครับเด้อ ถ้าพี่ถ้าน้องมักสนใจ โทรเลยนะครับนะ โทรเลย 0622680039 หรือสิมาเบิ่งโตจริงก็ได้ครับ ที่บ้านหนองคำ ตำบลน้ำคำ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษนะครับเนาะ บ้านหนองคำ ตำบลน้ำคำ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ พี่น้องสิได้เบิ่งงัวหลายโต บ่แม่นว่ามีแต่โตนี้นะครับเด้อ มาเลือกมาชมเอาอยู่ฟาร์มก็ได้ครับ แต่ว่าโตนี้ ถ้าไผอยากได้ก็โทรก่อนเลยเด้อครับเด้อ เพราะว่ามันคือสิอยู่บ่ดน <laughs> เบิ่งลักษณะแล้วอยู่บ่ดนแน่นอน ตรวจท้องก่อนส่งนะครับ คุณภาพของฟาร์มเฮาต้องมีมาตรฐานเนาะครับเนาะ อัลตราซาวด์โดยหมอชื่อดังเมืองราศีก่อนส่งเนาะครับเนาะ ก็ให้พี่น้องได้สบายใจได้เด้อครับเด้อ ก่อนที่นำไปเลี้ยงผมก็สิกวดตรวจท้องก่อนส่ง เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาในการขนย้ายไปขนย้ายมาเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว ยังไม่เห็นน้องเด้อลูก อู้ น้องออกกล้องอยู่ เอาเด้อครับเด้อ มื้อนี้ผมก็บ่เว้าหลายยายห่างแล้วครับ ก็เว้าโดนมาโดนเติบแล้วละ ก็ฝากช่องนำนะครับ ช่องกุ้งเจริญทรัพย์ วัวงามอีสานใต้ ช่องกุ้งเจริญทรัพย์ วัวงามอีสานใต้เด้อครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่งเนาะ ก็อย่าลืมครับ พอได้เป็นกำลังแรงใจ มีโฆษณาก็เบิ่งให้นำแหน่ครับ จักหน่อยจักหยัง พอได้ค่ายุกค่ายา <laughs> เอา มื้อนี้ผมก็สิขอจากไปด้วยคำว่า สวัสดีครับ เดี๋ยวก่อนที่จากไปสิพาย่างเบิ่งนะครับเด้อ มันยังอีกหลายโตอยู่ครับในคอกนี่ อ่ะ น้องละ น้องละ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ข้างนอกนี่เป็นลูกกระทบทั้งหมดนะครับนะ เป็นลูกกระทบ นี่ครับ ในคอกนี่เป็นทั้งบรามัน ทั้งกระทบทั้งบรามัน นี่ครับ 9 KM เลือดร้อย หลายนะครับ ยังอีกหลายครับ ถ่ายบ่เบิดดอกครับ นี่ถ่ายไปเรื่อยๆ ครับ โอเคครับผม